สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะทุกคนพบกับแป้งค่ะ แป้งจะพาทุกคนไปชมคอนโดที่อยู่ใกล้กับแม่น้ำปิงค่ะ ไหนลองทายมาซิว่าคอนโดอะไร ทาดา ริเวอร์ไซด์ คอนโดค่ะทุกคน และที่สำคัญเลยก็คือนะคะ คอนโดนี้อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลราชเวชค่ะ เป็นทำเลที่ดีมากๆ แล้วก็ 89 พลาซ่านะคะ ซึ่งเป็นแหล่งของกินนะคะ มีทั้งของกินของใช้ทุกอย่างเราสามารถหาจากที่นั่นได้เลยโรงเรียนวาลีค่ะ ถ้าใครมีลูกสามารถพาลูกไปที่โรงเรียนที่นี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญก็คือสนามบินแอร์พอร์ตเชียงใหม่ค่ะ นี่อยู่ใกล้มากๆเลยค่ะ ห้องนี้นะคะมีขนาด 63.89 ตารางเมตรค่ะ และในห้องนี้นะคะจะประกอบไปด้วย 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำพร้อมเฟอร์นิเจอร์ค่ะทุกคน และตรงนี้ที่แป้งยืนอยู่นะคะ จะเป็นโซน living room หรือว่าห้องนั่งเล่นค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาตัวใหญ่เลย นั่งสบายมากๆเลยนะคะ นี่สะดวกสบายสุดๆเลย สามารถนอนตรงนู้นได้ด้วยนะคะ เพราะว่ามีพื้นที่เยอะมาก แล้วด้านซ้ายมือแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซฟา handmade ค่ะ ขนาดไม่ใหญ่มากขนาดพอดีนะคะ ซึ่งมีที่วางแก้วกาแฟตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถทานกาแฟตรงนี้ได้เลย ชิลแล้วก็ดูทีวีไปได้เลยนะคะ แล้วด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของแป้งนะคะ ก็จะเป็นโต๊ะทานข้าวค่ะ ขนาดใหญ่เลย สามารถนั่งได้ 4-6 คนเลยนะคะ นี่ที่สำคัญเลยก็คือวิวด้านนอกสวยมากๆเลยค่ะ ดูวิวสิคะ มีทั้งต้นไม้นะคะ เป็นเชียงใหม่ซิตี้วิว แล้วก็มีภูเขาด้วยค่ะ สามารถมองเห็นภูเขาได้ด้วยค่ะ ด้านหลังแป้งนี้ตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าจะมีพื้นที่นะคะสำหรับระเบียงค่ะ ซึ่งระเบียงตรงนี้นะคะ สามารถนำโต๊ะเก้าอี้มานั่งจิบกาแฟได้เช่นเดียวกัน หรือว่าจะเป็นที่ตากผ้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแป้งจะพาทุกคนไปดูห้องนอนของห้องนี้กันนะคะ นี่เลยห้องนอนห้องนี้นะคะ ของห้องนี้นะคะจะไม่ขนาดใหญ่จนเกินไป แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะทุกคน ในส่วนของห้องนอนเราจะมีเตียงมาให้นะคะ แต่เราจะยังไม่มีที่นอนเพื่อที่ทุกคนจะสามารถหาเตียงหาที่นอนที่เราชอบมาใส่เองได้ที่เราสบายนะคะ แล้วด้านนู้นนะคะก็จะเป็น หน้าต่างค่ะ ขนาดใหญ่เลย ซึ่งหน้าต่างนี้จะทำให้เราสามารถมองเห็นวิวของเชียงใหม่ด้านนอกได้อย่างกว้างขวางเลยค่ะ แล้วด้านหลังแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งค่ะ นี่ขนาดพอดีเลยนะคะ และตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่เลยค่ะ สามารถใส่เสื้อผ้าของเราได้เยอะแยะมากมายเลย แล้วห้องนี้นะคะก็จะมีแอร์นะคะจำนวน 2 ตัวค่ะ มีอยู่ในห้องนอน 1 ตัวและห้องนั่งเล่น 1 ตัวค่ะ และด้านหลังของแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวค่ะ ทุกคนจะเห็นได้เลยว่าตรงนี้ก็จะมีตู้เย็นนะคะ มีไมโครเวฟ มีชั้นข้างบนนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีชั้นเก็บของมากมายเลยค่ะ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ทุกคนก็จะมีใน พื้นที่นะคะ ใส่ของ ในการทำครัวของเรามากมายเลย แล้วเราก็จะมี อุปกรณ์ในการทำครัวให้บางส่วนค่ะ นี่ก็จะมี นี่นะคะ electric stove นะคะ เตาไฟฟ้านะคะ มีหม้อนะคะ มีที่ทำขนมปังกาต้มน้ำนะคะ แล้วก็ซิงค์ล้างจานแน่นอนค่ะ ต้องมีเนาะ แล้วก็ที่วางจานชามค่ะ แล้วด้านซ้ายมือของแป้งตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ นี่ห้องน้ำนี้ก็จะมีขนาดพอดีค่ะ ไม่แคบจนเกินไปนะคะ ทุกคน นี่ก็จะเป็นซิงค์น้ำนะคะ มีตู้เก็บของ แล้วก็มีในส่วนของโซนอาบน้ำนะคะ ที่มีกระจกกั้นค่ะทุกคน แล้วก็มีน้ำทั้งน้ำอุ่นและน้ำเย็นให้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบห้องนี้ไหมเอ่ย หลังจากที่แป้งพาทัวร์ เดี๋ยวแป้งจะย้ำทบทวนให้ทุกคนฟังอีกทีนะคะ ว่าห้องนี้เป็นยังไงบ้าง อันดับแรกนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีขนาด 63.89 ตารางเมตรค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และทำเลดีสุดๆไปเลยอย่างที่แป้งบอกนะคะ และสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ก็จะมีในส่วนของระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ระบบคีย์การ์ดในการเข้าตัวตึกนะคะ แล้วก็มีสระว่ายน้ำและกล้องวงจรปิดค่ะ ถ้าใครสนใจห้องนี้นะคะ ติดต่อแป้งมาได้เลยที่เบอร์โทรนี้นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ให้แป้งหน่อยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว Perfect Home นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เราพบกันใหม่ค่ะ